ขอความ เจริญในทางพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ในช่วงนี้จะ บรรยายธรรมะด้วยหัวข้อว่าการรู้คุณของป่าไม้เปรียบได้ คนรู้คุณของมิตร พอเป็นแนวทาง ของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ คุณของป่าไม้ ว่า ให้ความชุ่มร่มรื่นคืนชีวิต ให้ผลผลิตดอกไม้หลากหลายพันธุ์ ให้อากาศหายใจใช้ทุกวัน ให้สายธารลำน้ำชุ่มฉ่ำป่า ให้ฝนตก ตกตามธรรมชาติให้หมู่สัตว์ขยายพันธุ์การชาตา ให้ทวยเทพสถิตเย็นเป็นเคหาให้ศึกษาแสวงธรรมความหลุดพ้น ต้นไม้ให้ความชุ่มร่มรื่นคืนชีวิตตามที่ท่านทั้งหลายได้ มองทิวทัศน์ของบรรยากาศต้นไม้ภูเขาลำเนาไพร ซึ่งให้ความเบิกบานชื่นตา ชื่นใจ แก่ผู้ที่ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ ของธรรมชาติที่หลง เหลืออยู่ ที่ทำให้มนุษย์นั้น ได้อาศัยของต้นไม้ภูเขา ลำธารเหล่านี้ ให้มีชีวิตชีวาให้มีความเบิกบานและให้มีความสุข กับการได้มาเยี่ยมมาเยือนและได้ท่องเที่ยวจาริกชมธรรมชาติ เพื่อหาข้อศึกษา และการได้สัมผัสอากาศบรรยากาศดีๆให้ผลผลิตดอกไม้หลากหลายพันธุ์ที่ไหนมีป่ามีน้ำก็จะต้องมี พืชพันธุ์ที่เกี่ยวกับพวกดอกไม้ ต้นไม้ ในการให้ผลผลิตมีดอกมีผลซึ่ง อาศัย ดอกผลนี่เองที่อาศัยธรรมชาติที่ รายรอบไปด้วยความสมบูรณ์แบบก็จะทำให้พวกสัตว์ต่างๆมีนก ที่อาศัยผลไม้ดอกไม้หรือ หมู่ แมลงผึ้งต่างๆซึ่งสิ่งนี้ต่างก็อาศัยเกื้อกูลกันและกัน ทำให้ ความเป็นธรรมชาติความร่มรื่นคืนชีวิตให้กับดอกไม้คืนชีวิตให้กับสรรพสัตว์ ได้มีการขยายพันธุ์หลากหลายเกิดขึ้นในช่วงของฤดูกาล ให้อากาศหายใจใช้ทุกวันอากาศก็จะ เป็นความบริสุทธิ์ ของอากาศที่เราจะได้สูดลมหายใจกับอากาศบรรยากาศที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสมบูรณ์แบบ ของต้นไม้สีเขียว กับสายธารที่ใสสะอาด ให้สายธารลำน้ำชุ่มฉ่ำป่ามีป่ามีต้นไม้ก็จะมีสายน้ำเกิดขึ้นซึ่งเป็นของคู่กันและเป็นของควบคู่ ในกระบวนการของธรรมชาติที่เป็นการสงเคราะห์สังเคราะห์กันขึ้นมา เมื่อมีการสังเคราะห์กันขึ้นมาตรงนี้เราได้เห็นถึง ความชุ่มฉ่ำ กับความเอิบอิ่ม ในสายธารที่ใส ไหล จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ตามลำดับชั้น ของพื้นที่ ที่เป็นเนินสูงเขาชันลงมา ให้ฝนตกตกตามฤดูกาล ต้นที่ใดมีต้นไม้เยอะมีป่าไม้ ที่ พรั่งพรูไปด้วยหลากหลายพันธุ์แล้ว สถานที่ตรงนั้นก็จะเป็นที่อุดมสมบูรณ์ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลเมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาลสายน้ำก็จะมากขึ้น ทิวทัศน์ของบรรยากาศที่ภูเขาก็จะมีสีเขียวชอุ่มก็จะมีเมฆหมอกเกิดขึ้นในช่วงเวลาเช้าก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นนี้ แสดงออกถึงกระบวนการของธรรมชาติที่สังเคราะห์ให้เห็นเป็นภาพที่มีบรรยากาศเป็นภาพที่สวยงามเป็นภาพที่เป็นภาพที่ร่มรื่นกับผู้ที่ได้เห็นได้ชม และได้มาสัมผัสกับสิ่งที่ มีการหลงเหลืออยู่ใน บรรยากาศที่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสมาสัมผัสกัน ให้หมูสัตว์ขยายพันธุ์การชาตา หมูสัตว์ที่อาศัยน้ำก็ได้ขยายพันธุ์ในช่วงที่น้ำมีน้ำหลาก และ อาหารก็จะเกิดขึ้นในช่วงน้ำมีน้ำหลากส่วนในป่าตามเขาต้นไม้ สัตว์ต่างๆก็จะแพร่พันธุ์ขยายกันเพราะได้อาศัย ดินชุ่มป่าเขียวบรรยากาศเย็น การเกิดขึ้นของหมูสัตว์ ก็อยู่ในช่วงของฤดูกาล ที่จะมีการขยายพันธุ์เกิดขึ้นก็ด้วยอาศัยการสงเคราะห์ของธรรมชาติที่เป็นกระบวนการที่เราได้ เรียนรู้และได้สัมผัสกับสิ่งที่เป็นในกระบวนการของธรรมชาติของชีวิตที่อยู่ในโลกนี้โดยอาศัยอยู่ในป่าในเขาลำเนาไพรและสายน้ำลำธาร ให้ทวยเทพสถิตเย็นเป็นเคหาที่ใดมีต้นไม้เยอะ ที่ตรงนั้นก็จะมีเหล่าทวยเทพสถิตอยู่เยอะจะสังเกตว่า เวลาเราไปอาศัย ต้นไม้ ในต้นใดต้นหนึ่ง บางต้นก็จะมีความร่มเย็นเย็นจนขนลุก เย็น ทำให้ความรู้สึก ที่เป็นความผิดปกติของความเย็นนั้น นั่นแสดงว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ชุมนุมของเหล่าเทวดาที่อารักขารักษาต้นไม้ซึ่งเป็นอาศัยของสถานที่ที่เขาจะต้องอยู่ และก็รักษา ป่าไม้เอาไว้ ตามป่าจึงพรั่งพรูไปด้วย เหล่าเทพที่สถิตอยู่ เมื่อเทพอยู่ก็จะทำให้ช่วยการรักษา ผืนป่าและทำให้หมู่สัตว์นั้นก็ได้อาศัยเกื้อกูล ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลในส่วนของพื้นที่ที่ต้องอาศัยเกื้อกูลกันนั้น เราจะสังเกตว่าเวลาพระสงฆ์จะไปอาศัยอยู่ตามป่าท่านจะต้องมีการสวดบทแผ่เมตตา และอุทิศเป็นเทวตาพลีต่อเหล่าเทพดาที่เขาได้อาศัยอยู่ณสถานที่ที่เราได้ไปอาศัยบน พื้นที่ ที่เป็นสถานที่ที่อยู่ของเหล่าเทพทั้งหลาย ก็จะต้องแผ่เมตตาเพื่อให้เกิดความรัก เกิดความเอ็นดู ในการช่วยเหลือเกื้อกูลของการฝึกฝนปฏิบัติหรือไป ศึกษา ในกระบวนการของการไปอยู่อาศัยป่าหรือเที่ยวป่าต่างๆซึ่งพระสงฆ์ก็เกื้อกูลต่อเทวดาเทวดาก็เกื้อกูลต่อพระสงฆ์ เหมือนอย่างที่สมัยพุทธกาล ภิกษุ ได้ไปอาศัย ป่าแห่งหนึ่งและได้จำพรรษาอยู่ที่ตรงนั้นเทวดาก็เกิดความเดือดร้อนเพราะทีแรกคิดว่า ภิกษุจะอยู่เพียงแค่ไม่กี่วันก็คงจะกลับไป แต่ที่ไหนได้ภิกษุมาจำอยู่พรรษาตลอดสามเดือนเทวดานั้นก็มีความเคารพต่อพระสงฆ์ ไม่รู้จะทำการอย่างไรจะให้พระสงฆ์นั้นออกจากป่าเพราะจะได้ไปอยู่ในสถานที่ของตนอย่างผาสุกโดยไม่ต้องเกรงใจพระสงฆ์จึงได้ประชุมกันของเหล่าเทวดาแล้วก็ได้ ทำการ แสดงเครื่องปรากฏ ให้สถานที่ป่านั้นเหม็นไปด้วย กลิ่นซากศพ และทำเสียงโหยหวน ทำให้บรรยากาศตรงนั้นเป็นบรรยากาศที่น่ากลัวสะพรึงกลัวต่อภิกษุภิกษุที่เป็นปุถุชนก็ มีความกลัวจนเกิด ร่างกายนั้นผ่ายผอม เพราะ จะออกจากป่าก็ไม่ได้อยู่ในช่วงการเข้าพรรษาหลังจากออกพรรษาไปแล้วก็รีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวัน พระเจ้าจึงประทาน อาวุธ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสวดบทแผ่เมตตา ให้กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งปวงให้ภิกษุทั้งนั้นนำอาวุธตรงนี้แล้วให้ไปไปอยู่ที่เดิมที่เคยจำพรรษาอยู่ที่ป่าแห่งนั้นแล้ว ให้ท่องท่องสาธยายบทของ กรณียเมตสูตรเช่น กรณียมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักขอูชูจะสุโหโชจะสุวโจจะสะโมทุอนัตติมานีสันตุสโกเป็นต้น เมื่อภิกษุทั้งหลายได้สาธยาย บทเมตตานี้แล้วทำให้เทวดาเหล่านั้นเกิดความรัก และได้ช่วยกัน ประคับประคองสภาพจิตของภิกษุให้ปฏิบัติในป่าแห่งนั้น เป็นผลให้ภิกษุนั้นได้เกิด กระแสจิตของการหยั่งเข้าถึงธรรม และภิกษุนั้นก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วยอาศัยป่า เป็นสถานที่ศึกษาปฏิบัติในด้านสมถะและวิปัสสนา และที่สำคัญเทวดา ที่อาศัยอยู่ที่ตรงนั้นก็ทำให้บรรยากาศดีขึ้นและยังได้ช่วยเกื้อกูลพระสงฆ์ในเรื่องของการบิณฑบาต ช่วยดลใจให้ชาวบ้านมาดูแลอุปถัมภ์ค้ำจุน ต่อพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในป่า เราไปอยู่ที่ป่าแห่งใดก็ตามอย่าลืม การแสดงออกถึงเทวตาพลี การยกส่วนบุญให้กับเทวดา และที่สำคัญ เราต้องใช้หลักของเมตตาค้ำจุนในส่วนของสรรพสัตว์ทั้งหลาย และแสดงออกถึงการเป็นผู้มีจิตที่บริสุทธิ์ การประพฤติปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจนี้ ตรงนั้นแหละ ก็จะเป็นที่รักของเราภูตผีเทวดาทั้งหลายที่อยู่อาศัยสถิตณป่าแห่งนี้ ให้ศึกษาแสวงธรรมความหลุดพ้นการที่เราเข้ามาศึกษาเรื่องป่าต้นน้ำลำธารต่างๆในธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สอนเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาธรรมะคือการเข้าใจในเรียนรู้ ของกระบวนการธรรมชาติ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าของเรานี้พระองค์นั้นจะทรงใช้เทวความเป็นธรรมชาตินั้นตรัสสอนต่อภิกษุเพื่อให้เหมาะกับอุปนิสัยของภิกษุที่จะ บรรลุธรรมได้เหมือน สมัยหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเอาไว้แก่ภิกษุทั้งหลาย เกี่ยวกับเรื่องของ การใช้ป่า เพื่อศึกษาพัฒนาจิตว่าว่านางขินทัตถมารุกขังวนโตชายตีพยังเจตวาวนัญจะ วนทันจะนิพพนาโหถภิกขโว ยาวังหิวนโถนะชิตติอนุมัตโตปินรัสสะนาริสุ ปฏิพัทธมโนวะตาวะโส วัชโฉคีระปโกวะมาตริท่านทั้งหลาย จงตัดกิเลสดุจป่าอย่าตัดต้นไม้ภัยย่อมเกิดแต่กิเลสภิกษุทั้งหลายจงตัดกิเลสดุจป่าและ ดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าแล้วเป็นผู้ไม่มีกิเลสดุจป่าเถิดเพราะกิเลสดุจม้าหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่า ถึงมีประมาณนิดหน่อยของนรชนยังไม่ขาดในนารีทั้งหลายเพียงใด เขาเป็นเหมือนลูกโคที่ยังดื่มน้ำนมมีใจปฏิพัทธ์ในมารดาเพียงนั้น ซึ่งความหมายที่พระพุทธเจ้าใช้ธรรมชาติสื่อเครื่องสอนใจต่อภิกษุ เกี่ยวกับเรื่องของการอยู่ป่าว่า ท่านทั้งหลายจงตัดกิเลสดุจป่าอย่าตัดต้นไม้ นะตัดกิเลสดุจป่าอย่าตัดต้นไม้ต้นไม้เปรียบเหมือนกับ ชีวิตของพระสงฆ์และคุณธรรมคือศีลสมาธิปัญญา จงเอาศีลสมาธิปัญญาไปตัดกิเลสดุจหมู่แมกไม้ที่ราย รอบล้อมบริเวณของป่าของต้นไม้ทั้งหมด ให้ไปตัดป่าแต่อย่าตัดต้นไม้เพราะ ภัยย่อมเกิดแต่ป่าเพราะภัยแต่เกิดจากกิเลสที่อาศัยป่าดุจป่านี้ จงตัดกิเลสดุจป่าและดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าแล้วเป็นผู้ไม่มีกิเลสดุจป่าเถิด เป็นความหมายที่คมและเป็นความหมายที่ชัดเจนในกระบวนการของธรรมชาติและให้ใช้ธรรมชาตินั้นน้อมเข้ามาสู่ของการประพฤติปฏิบัติในการใช้ธรรมชาติเป็นสภาวะในเรื่องของการปฏิบัติทางจิต เพื่อดับกิเลส และเรียนรู้ในการฝึกฝนปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเพราะกิเลสดุจ หมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าถึงมีประมาณนิดหน่อยของนรชนยังไม่ขาดในนารีทั้งหลายเพียงใด ตราบใดที่เรายังมีความพอใจภิกษุยังมีความพอใจหลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสของสตรี ก็เหมือนกับลูกโคที่ยังไม่ตัดขาดจากการดื่มน้ำนมของแม่โคเพียงนั้น เพราะตัดกิเลสดุจป่านั้นเพราะอะไรเพราะรกรุงรังสร้างปมให้ขมขื่นเพราะต้องฝืนกลืนกล้ำความระทม เพราะหลงติดคิดมากความอยากชมเพราะโสมมรมใจหม่นไม่ตนเพราะชะงักผลักเสียให้เพลียงานเพราะเกียจคร้านการเรียนภาคเพียรผลเพราะวุ่นวายใจฝึกสำนึกตนเพราะเสียคนบนทางความหวังเอ่ย ท่านทั้งหลาย นี่แหละว่าการที่ทุกคนทุกท่านนั้นได้มาชมสัมผัสบรรยากาศของป่าเราก็ต้องใช้ธรรมชาติของต้นไม้ของป่าลำเนา ไพรสายธารแห่งนี้ ให้เกิดประโยชน์และเป็นข้อคิดว่าต้นไม้ให้ชีวิตเปรียบคนคิดทำอะไรต้นไม้ให้ร่มฤดีแก่ชีวิต นกน้อยนิดให้เสียง ร้องกู่ก้องพนาดอกไม้งามให้ความงามอร่ามตาแม้ดอกหญ้ายังให้มีออกซิเจน เมื่อเกิดมาเป็นบุคคลบนโลกนี้ทำสิ่งดีมีอะไรให้โลกเห็น กินกามเกียรติเท่านั้นหรือคือทำเป็นไม่ดีเด่นไปกว่าต้นหญ้าเลย นะข้อเปรียบเทียบว่าเกิดมาทั้งที เพราะมีบุญ อยู่ทั้งที เพราะ มีคุณจะไปทั้งทีเพราะมีทุน การที่เรามีบุญและทำคุณเพื่อจะเป็นทุนรอนไปนั้น ก็ควรทำตน ให้ดีไปกว่าบรรดาต้นไม้นกน้อยนิดดอกไม้ดอกหญ้า เพราะเราได้เกิดมาเป็นคนชื่อว่าเป็นมนุษย์มีใจสูงเหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขนถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา เมื่อเกิดมาบนโลกนี้ทำสิ่งดีมีอะไรให้โลกเห็นเราทำสิ่งดีอะไรให้โลกเห็น ก่อนที่ชีวิตของเราจะดับไปละสังขารทอดทิ้งเอาไว้บนโลกนี้ต้องสร้างแต่ชื่อ และความดีงามเป็นเครื่องปรากฏถ้าเราไม่สร้างความดีงามเป็นเครื่องปรากฏมัวแต่มัวเมากินกามเกียรติ มัวเมาในการกินมัวเมาในการ ใคร่ในกามรูปเสียงกลิ่นรสและเกียรติ ในการยกย่องชมเชยจนหลงตัวหลงตน จนลืมตัวลืมแก่ เท่านั้นที่เราทำเป็นก็ถือว่ามาเปล่าและก็ไปเปล่าจะทำอย่างไรไม่มาเปล่าไปเปล่า ก็ต้องทำตนให้ดีและก็ต้องประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของ คุณธรรมที่ยังความเจริญแก่ตนนั่นเอง ซึ่งหลักการของการใช้ธรรมชาติเป็นกระบวนการของการศึกษาในความหลุดพ้นและในการปฏิบัติผลให้สำเร็จนั้นเรา จะทำอะไรก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตามถ้ามีกระบวนการของธรรมชาติและต้นไม้ป่าไม้ภูเขาลำเนาไพรหรือสถานที่อะไรก็ตามมาน้อมเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติใจ เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้จักใช้คุณค่าของตนเองนั่นเอง โดยเฉพาะในประเด็นว่าการรู้คุณของป่าไม้เปรียบได้คนรู้คุณของมิตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้แก่พวกพ่อค้าว่า ยสสะ รุกขสะฉายายะนิสีทยะสายายวานะตัสสะสายัง พัญชยะ มิตตทุพโภหิปาปโก บุคคลนั่งก็ตามนอนก็ตามที่ร่มเงาต้นไม้ใดไม่ควรหักรานกิ่งต้นไม้นั้นเพราะว่าคนประทุษร้ายมิตรเป็นคนเลวทรามหมายความว่าเราอาศัยสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่เราได้อาศัยความร่มรื่นร่มเงาหรือประโยชน์จากใดอย่างหนึ่ง อย่าไปทำลายต้นไม้นั้นที่มีประโยชน์ต่อตนต้องพึงรักษาต้นไม้นั้นเหมือนเรารักษาเพื่อนที่ดี ใครก็ตามได้อาศัยร่มเงา ต้นไม้ต้นนั้นแล้ว แต่ไปทำลายเขาไม่เห็นคุณของเขาอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกับบุคคลนั้นกำลังประทุษร้ายมิตรนั่นเองถือว่าเป็นคนเลวทราม คำคมคำคิดณเรื่องของต้นไม้นี้ให้ข้อคิดหลากหลายหลายประเด็นโดยเฉพาะว่าต้นไม้ให้อะไร ให้ความชุ่มร่มรื่นคืนชีวิตให้ผลผลิตดอกไม้หลากหลายพันธุ์ให้อากาศหายใจใช้ทุกวันให้สายธารลำน้ำชุ่มฉ่ำป่า ให้ฝนตกตกตามธรรมชาติให้หมู่สัตว์ขยายพันธุ์การชาตา ให้ทวยเทพสถิตเย็นเป็นเคหาให้ศึกษาแสวงธรรมความหลุดพ้นก็ขอ ความสุขความเจริญเกี่ยวกับ การประพฤติปฏิบัติและ ความเป็นธรรมชาติของทุกท่านนี้ที่เราจะต้องมีการเกิดแก่เจ็บตายก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงประพฤติธรรมตามหลักการคำสอนของพระพุทธเจ้าและให้เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาความเป็นธรรมดานี้จงบังเกิดขึ้นกับทุกท่านในที่ทุกสถานในกาลทั้งปวงด้วยกันทุกท่านทุกคนขอเจริญในธรรม